ไทยนี่รักสงบแต่ก็รบไม่ขาด
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมูนะครับในนามพี่หมูแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับสวัสดีครับผมหมูสะท้านฟ้าครับ
นั่นแหละ
ชื่อจริงชื่อสุรพงษ์ธรรมวรางกูล ฉายาหมูสะท้านฟ้าเพราะว่าเป็นนักบินด้วย บินพารามอเตอร์แล้วก็ชอบเล่นร่มบินแล้วก็เป็นคนที่ สนุกนะฮะแล้วก็เลยใช้ชื่อนี้มาตลอดนะครับงานสถานพินิจเราก็ช่วยในเรื่องของการหาอาชีพให้เด็กแล้วก็ดูแลเรื่องของเด็กที่ขาดแคลนสิ่งต่างๆแล้วก็เด็กที่มีปัญหาทางด้านสังคม นะครับเราก็จะเข้าไปดูแลแล้วก็เข้าไปช่วยณจุดที่เขาขาดหายนะครับเข้าไปต่อเติมในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ ที่น่าตื่นเต้นมากอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คือผมอยู่ติดแนวชายแดน ไทยกัมพูชานะครับว่าสิ่งที่เราได้เจอก็คือในเรื่องของการปิดด่านนะครับแล้วก็ปิดด่านในเรื่องของการซึ่งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันของผู้นำนะฮะแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ส่วนหนึ่งที่มันมีปัญหาคือผลกระทบในด้านเศรษฐกิจปัญหาผลกระทบในด้านของสังคมเอาเวลานาฬิกาเราตรงกัน พระจันทร์ดวงเดียวกันพระอาทิตย์ดวงเดียวกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือระบบการเมืองการปกครองมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองเพราะตอนนี้ เด็กๆที่อยู่ตามแนวชายแดนเราก็มีการซ้อมหลบหลุมหลบภัยเกือบทุกวัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราไม่เคยเป็นสนามรบแต่เราเป็นสนามการค้า
ครับ
ในตลอดระยะเวลาที่เราเป็นสนามการค้าเนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่เมื่อไหร่เป็นสนามสงครามเมื่อนั้นครับเราก็จะเสียเปรียบทั้งสองฝ่ายนะครับเสียเปรียบสอง
แพ้ทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับแพ้ทั้งสองฝ่ายแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าคนที่เดือดร้อนมากสุดคือกลุ่มของคนฝั่งกัมพูชาเพราะว่า สินค้าที่เราเข้าไปจำหน่ายทั้งอุปโภคและบริโภคแล้วก็สิ่งต่างๆมากมายเนี่ย ต้องการของไทยมากกว่าเป็นคนเกิดที่นั่นเลยครับแล้วก็เห็นตั้งแต่สมัยสงครามตั้งแต่สมัยที่คนกัมพูชาอพยพมาอยู่แนวชายแดนมาอยู่ศูนย์อพยพที่บ้านเราเห็นหมดฮะเห็นหมดเลยตั้งแต่เขาเกิดสงครามแบบปี13จนมาถึงปี18จนถึงปี22แล้วก็จนถึงปี30มีการ อพยพ เปลี่ยนย้ายเปลี่ยนถ่ายจากคนกัมพูชาอพยพไปอยู่ประเทศไทยแล้วไปอยู่ประเทศที่3เนี่ยเห็นหมดเลยเห็นหมดทุกพฤติกรรมเห็นหมดทุกเรื่องครับเพราะฉะนั้นคนกัมพูชาอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับที่อายุประมาณ45ปีขึ้นไปเนี่ยรักคนไทย แต่คนที่อายุยังไม่เท่าไหร่เนี่ยหรือเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ย ก็จะไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันก็จะมีการพูดถึงการเคม ซึ่งการเคมซึ่งกันและกันเนี่ยบอกว่าโขน ประเทศนั้นก็บอกว่าเราเคมเขาเขาเคมเราจริงๆเราเป็นรากวัฒนธรรมเดียวกันคือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1เนี่ยเราก็คือได้รับพระโอรสและพระธิดาของประเทศกัมพูชาเนี่ยมาเลี้ยงแล้วก็มาสอนหนังสือสอนทั้งเย็บปักถักร้อยแล้วก็วิชาโขนวิชาการต่อสู้วิชาการไล่ลำทุกอย่างนะฮะเราสอนแล้วก็มีเอกลักษณ์ซึ่งเป็นวัฒนธรรมเดียวกันไปใช้ด้วยกันทั้งหมด นะครับไม่มีใครเรียนไม่มีใครเคมใครเพราะไม่ใช่ด้วยกันมา
ได้เปรียบ แต่ผม
เขมรผมพูดไม่ค่อยได้แล้วเอาคนเจริญพี่ดาวปะโอน
ขนาดไม่ได้
ออกุลนะออกุลออกุลก็คือ ออกุลเจริญก็คือขอบคุณมากๆนะครับจุมเรียบซัวก็คือสวัสดีนะฮะ หรือว่า ซัวเสดยก็ใช้ได้นะฮะซัวเสดยหรือจุมเรียบซัวเนี่ยก็จะเป็นภาษาการทักทาย
ก็
คือต้องบอกงี้ว่าผมขออนุญาตขอบคุณแทนพี่น้องทหาร แล้วก็ขอบคุณพี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าอาสาสมัครทุกคนที่อยู่แนวชายแดนเนี่ยได้รับขวัญกำลังใจจากพี่น้องทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นคนใต้คนเหนือคนอีสานคนทุกที่นะครับหรือว่าคนไทยจากต่างชาติก็มีนะครับที่ส่งกำลังใจไป แล้วก็ทั้งทหารที่อยู่ในชายแดนทั้ง ไทยมาเลทั้งไทย กัมพูชาทั้งไทยพม่าเนี่ยนะครับหรือไทยลาวเนี่ยนะครับก็เราก็รักษาธิปไตยแต่เพียงแต่ว่าบริบทแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันหลังๆเนี่ยก็จะเห็นมีคนใต้โดยเฉพาะพี่น้องนราธิวาสยะลาปัตตานีแล้วก็สงขลาเนี่ยเคยส่ง ผลไม้นะครับตามฤดูกาลเนี่ยส่งมาให้พี่น้องทหาร แล้วก็ทหารก็ถึงจะไม่ได้รับทุกคนนะฮะแต่ก็บอกอย่างนึงว่าเราเห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า ภูมิใจที่กำลังใจเหล่านี้นะครับแต่ต้องบอกอย่างนึงว่าเราไม่ได้ขอนะต้องบอกหน่อยนะว่า หน่วยราชการเนี่ยไม่สามารถที่จะขอได้แต่ท่านเอามาให้เนี่ยเราก็น้อมรับแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราขอกำลังใจก็พอแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด